สวัสดีนิสิตคณะเกษตรศาสตร์ทุกท่าน วันนี้เราจะวิเคราะห์หาปริมาณโซเดียมในตัวอย่างอาหารด้วยเทคนิค Atomic Absorption Spectroscopy เครื่อง Flame Atomic Absorption Spectrophotometer หรือ AAS ของห้องปฏิบัติการกลางคณะเกษตรศาสตร์ ยี่ห้อ จี บี ซี รุ่น Aventa พี เอ็ม ผลิตจากประเทศออสเตรเลีย เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์หาธาตุที่อยู่ในตัวอย่างทดสอบ ซึ่งจะต้องเตรียมตัวอย่างมาในรูปแบบสารละลาย และกรองมาด้วยกระดาษกรองเบอร์ สี่สิบสอง เรียบร้อยแล้ว สามารถวิเคราะห์หาธาตุปริมาณน้อยๆได้ในระดับส่วนในล้านส่วน หรือ พี พี เอ็ม จากนั้นจะทำการวิเคราะห์ด้วยเทคนิค Atomic Absorption Spectroscopy ซึ่งเป็นกระบวนการที่อะตอมอิสระของธาตุดูดกลืนแสงที่ความยาวคลื่นระดับหนึ่งโดยเฉพาะ ซึ่งขึ้นอยู่กับธาตุแต่ละธาตุ ซึ่งค่าความเข้มข้นแสงที่ถูกดูดกลืนไปจะแปรผันตามปริมาณของธาตุในตัวอย่าง เครื่อง AAS โดยทั่วไปในปัจจุบัน สามารถวิเคราะห์หาปริมาณธาตุได้มากกว่า เจ็ดสิบ ชนิด แต่เครื่อง AAS ของห้องปฏิบัติการกลางคณะเกษตรสามารถวัดธาตุได้ สิบห้า ธาตุ ยกเว้นธาตุหมู่ แปด ซึ่งคือกลุ่มของก๊าซเฉื่อย และธาตุทรานซิชัน ซึ่งยังไม่สามารถวิเคราะห์หาได้ องค์ประกอบที่สำคัญของเครื่อง AAS จะมีด้วยกัน ห้า ส่วนดังนี้ หนึ่ง แหล่งกำเนิดแสงหรือ Light Source แหล่งกำเนิดแสงของ AAS ของห้องปฏิบัติการกลางจะเป็นหลอดชนิด Halo Cathode Lamp แบบ Single Lamp ซึ่งในหลอด lamp จะบรรจุ buffer ของแก๊สเฉื่อย เช่น แก๊สอาร์กอน หรือนีออน และมีการเคลือบเกลือของธาตุโลหะที่จะวิเคราะห์ไว้ที่ขั้วคาโทดของ lamp โดยจะมีการให้ศักย์ไฟฟ้าให้แก่ขั้วคาโทด เกิดการ ionization ของ inert gas ไปชนกับเกลือของธาตุโลหะที่เคลือบไว้ ทำให้ธาตุโลหะหลุดออกจากขั้วคาโทด แล้วไปชนกับ inert gas ทำให้โลหะเปลี่ยนธาตุจากสถานะ ground state ไปเป็นสถานะ excited state แต่ไม่เสถียรจึงปล่อยพลังงานออกมาเป็นพลังงานแสงที่ความยาวคลื่นจำเพาะกับธาตุแต่ละธาตุ ส่วนที่ทำให้ธาตุกลายเป็นอะตอมอิสระ Atomizer หรือ Atomization Process การทำให้อะตอมของธาตุในสารประกอบเกิดเป็นอะตอมอิสระได้นั้น จะต้องมีการดูดกลืนพลังงานความร้อนเข้าไป ซึ่งวันนี้เครื่อง AAS ของห้องปฏิบัติการกลาง เราใช้เป็นแบบ Flame AAS คือการใช้พลังงานความร้อนจากเปลวไฟ เพื่อทำให้เกิดอะตอมอิสระ ซึ่งเรียกว่า Atomizer และกระบวนการที่ทำให้เกิดอะตอมอิสระนั้นเรียกว่า Atomization Process สาม ส่วนของ monochromator จะใช้แยกแสงให้ได้ความยาวคลื่นแสงที่ต้องการ สี่ detector ของ เอ เอ เอส จะเป็นชนิด Photo Multiplier Tube ห้า เครื่องประมวลผลและอ่านผล ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่อง เอ เอ เอส ใช้กันนะคะ อย่างที่บอกไว้ก็คือตัวนี้จะเป็นชนิด Flame เอ เอ เอส เพราะฉะนั้นเราจะเปิดแหล่งให้พลังงานของเปลวไฟก่อนนะคะ ก็คือได้จากแก๊สตัวนี้ซึ่งเป็นแก๊สอะซิทิลีนนะคะ นะคะจะเห็นว่านะคะเปลวไฟนะคะที่ได้จากการใช้งานของเครื่องนะคะ เปลวไฟที่เหมาะสมที่ได้จากการ นะคะเตรียมเครื่องนะคะ จะเป็นเปลวไฟสีฟ้าๆแบบนี้ นะคะ เปลวไฟที่ได้จากแหล่งให้พลังงานความร้อนของตัวอะเซทิลีนนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน องศาถึง หนึ่งพันหกร้อย องศาเซลเซียสนะคะ เพราะเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาทำงานนะคะ เขาจะมีตัวกั้นไว้นะคะ ไม่ให้เราไปสัมผัส เพราะว่ามันร้อนนะคะ อันนี้คือเปลวไฟที่เหมาะสำหรับการวิเคราะห์จะเป็นลักษณะสีฟ้า นะคะ เมื่อเปิดเครื่องเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่ซอฟต์แวร์นะคะ ตัวซอฟต์แวร์นะคะ เขาจะให้เลือกว่าเราต้องการวิเคราะห์ธาตุอะไรบ้าง อ่ะนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ คือหน้าตาของตารางธาตุที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะวิเคราะห์โซเดียม นะคะ ก็คือธาตุนี้หมู่หนึ่งเนาะ เราก็คลิกเข้าไปนะคะ เป็นของธาตุโซเดียมตรงนี้ เราก็ตั้งค่าความยาวคลื่นนะคะ วันนี้ พี่เตรียม standard ไว้ให้ที่ความเข้มข้น หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย พี พี เอ็ม นะ standard คืออะไร standard ก็คือ ตัวนี้ ตัวนี้คือ standard ของโซเดียมนะ จะเป็นโซเดียมที่ความเข้มข้น หนึ่งพัน พี พี เอ็ม มีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ เขาจะเขียนไว้เลยนะคะ ไว้สำหรับเครื่อง เอ เอ เอส โดยเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความบริสุทธิ์มากนะคะ จากนั้นเราก็เอาตัวนี้นะคะ มา dilute ให้ได้ความเข้มข้นที่ต้องการนะคะ อย่างที่พี่บอกคือ dilute ที่ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย แล้วก็ สี่ร้อย พี พี เอ็ม นะคะ เราก็ไปดูที่เครื่องนะคะ ช่วงที่เรา dilute นะคะ standard มาที่ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย พี พี เอ็ม เราจะใช้ความยาวคลื่นในการดูดกลืนที่ สามร้อยสามสิบจุดสอง นาโนเมตร นะคะ ตรงนี้ก็ตั้งค่าไปเลย นะคะ อ่ะต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะลองวิเคราะห์นะคะโดยการฉีด standard นะคะเข้าเครื่องก่อนเนาะจะเริ่มจาก standard ตัวที่ต่ำสุดก่อนก็คือ หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม อ่ะอันนี้คือน้ำกลั่นนะคะ น้ำกลั่นตัวนี้ล้างเครื่องไว้อยู่อ่ะเวลาวิเคราะห์นะคะเราก็เอาสายตรงนี้ค่ะ ที่เรียกว่า nebulization ตอนแรกนะที่บอกเป็นส่วนประกอบของเครื่องเข้าไป นะจะเห็นว่าในการ ตรวจวัดของมันนะคะเปลวไฟมันจะเปลี่ยนสีอย่างที่บอกก็คือตอนนี้อะตอมอิสระมันกำลังแตกตัวเนาะแล้วก็เกิดการดูดกลืนที่ สามร้อยสามสิบสองจุดสอง เนาะที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะของโซเดียม จากนั้น เรากดค่าเครื่องให้เครื่องมาดูดวัดอ่ะจะเห็นว่าที่หน้าจอนะคะจะมีสัญญาณขึ้น อันนี้เขาตรวจวัดแล้วนะคะที่ความเข้มข้น หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม นะคะได้ค่าการดูดกลืนแสงที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสอง นะคะ อ่ะจากนั้นจะวัดตัวที่สองร้อยต่อเลย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจนครบ standard ความเข้มข้นที่เราเตรียมมา สามร้อย พี พี เอ็ม อ่ะเปลวไฟสวยงามมาก อ่ะตัวสุดท้าย สี่ร้อย พี พี เอ็ม อ่ะวัดเสร็จแล้วให้เขาดูดล้างน้ำไว้ นะคะ อ่ะเรากลับไปดูที่ ตัวนี้นะคะค่าที่เราวัดได้เนาะจากความเข้มข้น หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย พี พี เอ็ม เราจะได้ค่า absorbance หรือว่าค่าการดูดกลืนแสงนะคะที่มันเพิ่มมากขึ้นอย่างที่บอกเนาะนะมันจะแปรผันตามค่าการดูดกลืนแสงของมันนะคะปริมาณที่เกิดขึ้นนะคะจากนั้นสิ่งที่ได้เหมือนเดิมเลย step เดิมคือเราต้องเอาไปพอตกราฟนะคะเครื่องนี้เขาพอตให้เลยเพราะนั้นกดไปที่ กราฟเลยนะคะอันนี้พี่เตรียมไว้ให้แล้วนะคะ พลอตค่าความเข้มข้นระหว่างค่าการดูดกลืนแสงนะคะกับค่าความเข้มข้นของ standard ของเรานะค่ากราฟที่สวยงามนะค่าความชันต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งอันนี้พี่เตรียมมาให้คือค่าความชันเท่ากับหนึ่ง เมื่อเราเตรียมกราฟได้สวยงามแล้ว จากนั้นเราจะทำการวิเคราะห์ตัวอย่างเลย นะคะ อ่ะ อันนี้คือตัวอย่าง ที่เตรียมมาแล้ว ตั้งแต่บอกไปเริ่มต้นแล้วเนาะว่าเครื่องนี้จะวิเคราะห์ตัวอย่างนะคะที่เตรียมมาในรูปของสารละลาย แล้วก็กรองด้วยกระดาษกรองเบอร์ สี่สิบสอง มาแล้ว ตัวนี้เป็นตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นเออเป็นเนยเทียมนะเป็นของแข็งนะ อันนี้เตรียมมาแล้วเพื่อเป็น ของเหลว แล้วก็กรองมาเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเราวัดเลยค่ะ จะเห็นว่าเปลวไฟสีสดใส นะคะ อ่ะแอบดูค่าสักนิดนึง ตัวอย่างแรกนะคะ เป็นเนย เนยแท้ นะ เป็นเนยแท้นะคะ เนยแท้ เขาบอกว่า absorbance ที่ได้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่หกเจ็ด นะคะ absorbance ตรงนี้เขาจะไปตัดที่กราฟ standard ที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็แปลผลออกมาเป็นค่านี้ นะคะ ค่าความเข้มข้น เพราะฉะนั้นในเนยเทียมตัวนี้ที่เตรียมมานะคะ มีความเข้มข้นของโซเดียมอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ดหก หน่วยเป็น พี พี เอ็ม นะ อ่ะ ได้แล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวทำการวัดให้เสร็จ หมดนี่เลย ระหว่างการวัดนะคะ เวลาเปลี่ยนตัวอย่างเนาะ ใช้น้ำกลั่นคั่นนะคะ แล้วก็สะบัดสายเบาๆ แล้วก็เปลี่ยนตัวอย่าง ระหว่างที่วัดไปเดี๋ยวจะอธิบายไปเรื่อยๆเนาะ นะคะ อ่า อย่างที่เห็น นะคะ ว่าสีของเปลวไฟ มันจะอ่อนแก่ นะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องคิดว่าในตัวอย่างของเรา มันไม่ได้มีธาตุโซเดียมตัวเดียวถูกไหมคะมันมีธาตุตัวอื่นด้วยนะเพียงแต่ว่าเราเลือกความยาวคลื่นที่เหมาะสมเพื่อให้มันตรวจวัดโซเดียมอย่างเดียวเท่านั้นเนาะ แต่ถ้าเราบอกว่า เราอยากรู้ว่าในตัวอย่างของเราเนี่ยมีธาตุอย่างอื่นอยู่อีกไหม เอาตัวอย่างเนี้ยไปตรวจวิเคราะห์ด้วยเครื่องนี้ได้ไหม นะคะ ตอบว่าได้นะ เพียงแต่ว่าเราก็ไปทำการเลือก light source หรือว่าแหล่งกำเนิดแสงมันใหม่ นะ ตัวนี้แหล่งกำเนิดแสงมันก็คือตัวโซเดียมนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่า เอ๊ะ มันมีโพแทสเซียมไหม นะคะ ก็สามารถทำได้ นะ โดยการเลือก light source นะคะ ก็คือ แลมป์โพแทสเซียมมาใส่ที่เครื่องนะคะ ตั้งค่าการดูดกลืนคลื่นแสงที่เหมาะสมให้มัน นะ เราก็เอาตัวอย่างของเรานี่แหละไปวัดโพแทสเซียมต่อได้ อ่ะ เดี๋ยววัดอีกสองตัวจะเสร็จแล้ว เครื่องนี้นะคะ อย่างที่เราบอกว่ามันใช้หลักการในการเผา เพราะฉะนั้นเขาจะเผาธาตุทุกตัวเนาะ เราเราก็เราต้องระวังระมัดระวังตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าในตัวอย่างของเราเนี่ยมันมีธาตุอะไรบ้าง บางชนิดมันอาจจะ มีพิษ ก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องระวังก็คือหนึ่งต้องเปิดฮูดเวลาทำงานเนาะ สองต้อง safety ตัวเอง นะคะ เตรียมอุปกรณ์ป้องกันให้เรียบร้อย อ้าวเราวัดตัวอย่างทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูที่ผลการทดสอบนิดนึง เราจะเจอปัญหาของผลการทดสอบนิดนึงนะคะ ตัวนี้ ไหม นะคะเขาขึ้นว่า concentration ก็คือค่าความเข้มข้นเนี่ย มัน high high คืออะไร high คือค่าการดูดกลืนคลื่นแสงของมันนะคะสูงกว่ากราฟมาตรฐานที่เรากำหนดไว้ จะเห็นว่า ค่าความเข้มข้นนะคะของสารมาตรฐานที่ สี่ร้อย นี่ตัวนี้นะ สี่ร้อย พี พี เอ็ม มันเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่สาม เอง แต่ค่าที่เราตรวจวัดได้สูงถึง หนึ่งจุดสองหนึ่งสี่ กับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหก และอีกตัวก็คือ หนึ่งจุดสองเจ็ดห้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องแก้ปัญหาตัวนี้เพื่อให้ได้ค่าที่ถูกต้องนะคะ ต้องทำยังไง นะคะ วันนี้ค่ามันสูงมาก เพราะฉะนั้นพี่จะเลือกทำวิธีเจือจาง นะคะ คือเจือจางตัวอย่างลงแล้วก็นำกลับมาวัดใหม่ เนาะ อีกวิธีหนึ่งถ้าสมมติว่าตัวอย่างเราเนี่ยมีปริมาณเยอะกว่านี้ แล้วเราบอกว่าโอ้เจือจางไม่ไหวแน่ๆ เป็นเป็นร้อยสองร้อยตัวอย่างนะคะ ก็แนะนำให้ขยับค่าช่วง standard ให้มันมากขึ้น เริ่มจาก หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย มันก็ยัง high อยู่ มันก็ยังเกินกราฟมาตรฐานนะคะ เกินกว่าค่าสูงสุดของสารมาตรฐานที่เราเตรียมอยู่ เราก็อาจจะขยับขึ้นมาเป็น ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน ก็ได้ นะคะ เพื่อที่จะว่าเราจะได้ไม่ต้อง dilute สารตัวอย่างของเราที่มันมีปริมาณเยอะๆตัวนั้นได้นะคะ มีสองแบบเนาะ เจือจางหรือไม่ก็เปลี่ยนช่วงกราฟมาตรฐานไป นะคะในส่วนสุดท้ายของการทำงานด้วยเครื่อง เอ เอ เอส แบบเฟรมนะคะ เราก็ต้องทำการล้างเครื่องนะ วิธีล้างเครื่องก็คือตัวนี้เลย นะคะ ใช้สาย ดูดน้ำกลั่น ล้างเยอะๆนะคะ สัก สองถึงสาม นาทีเพื่อให้มั่นใจว่าสายตรงนี้นะคะ สะอาด แล้วก็ burner ข้างในในส่วนของ atomizer นะคะ สะอาด จากนั้นก็ทำการปิด แก๊สได้เลย โอเค นะคะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จ ขั้นตอนในการวิเคราะห์โซเดียมด้วยเครื่อง Atomic Absorption Spectrophotometer เท่านี้ค่ะ